มาลงพื้นที่ครับ แล้วก็วิ่งรถอ่าที่อยู่บนรถก็คือป้ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ แต่ทีนี้ อ่าพอดีมา หนึ่งคือจะถามก่อนว่าไอ้ตรงเออ ตรงเขตที่เราทำนาอยู่เนี่ยเขาเรียกหมู่อะไรฮะ
สาม
หมู่สามของคลองประเวศ
โอ้ย
อ๋อ แล้วตรงสามแยกตรงนี้เขาเรียกสามแยกอะไรฮะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงสามแยกเราใกล้ๆอ่าครับ
สามแยกนี่จะไปโตต้า ไปโตต้าทางนี้ก็จะ เข้าไปซอยหลอดใหม่ไปออกละฝางหลอดสวยสามแยก
อ๋อ
ไปออก
แล้วแล้วถ้าถ้าตรงนี้เขาจะเรียกว่าอะไร
นะ
สมมุติถ้า
ปากทางกุ้งเหล็ก
อ่าปากทางกุ้งเหล็กอ่าทีนี้
สวนลุงทิพย์
อ่าสวนลุงทิพย์ทีนี้ ไอไอ ไอบ่อนนู้นเนาะเนี่ย
นะ
เหมือนเหมือนจะโดนน้ำเค็มมานะ
เออน้ำเค็มเพราะเขาหวานก่อนผมมาสองเดือนตอนนั้นน้ำมันซุดในคลองมันเค็ม
ครับ เออ ครับ
แล้วผมก็โดนกักกักตัว
อ๋อกักตัวโควิด
กักตัวก็เลยเก็บรถเก็บอะไรกลับบ้านก็เพิ่งมาทำได้สักเดือนเนี่ย
อ๋อการกักตัวของชาวนาเนี่ยถ้ากักตัวก็คือทำนาไม่ได้เลย
น้ำไม่ได้ครับพอดีกักตัวไปนะ
ก็เลยไม่ได้ขึ้นน้ำ
ถ้าเกิดขึ้นน้ำไปก็เสียเลย
เจ๊งไปกับเขาเลย
เจ๊ง
อืม คือ
ก็เลยแค่ช่วง
คือเราคุยก็มองอย่างนี้แหละครับคือการลงพื้นที่เราก็จะไม่ได้ว่าไปลงแต่เฉพาะคนเมือง เราถ้าเจอ ชาวบ้านที่ทำนาเนี่ยพอสสก็อภิปรายในสภานะฮะสสจิรัฏฐ์พรรคก้าวไกลเนาะพอเคยเห็นบ้างใช่ไหมฮะ
เคยเคย
เออนะเคยเห็นบ้างคือ
ดูข่าวอยู่ประจำอ่ะ
ครับดูข่าวประจำครับก็สสก็อภิปรายเรื่องน้ำใน
ครับ
เมื่อประมาณสัก เดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้ในโครงสร้างของการบริหารจัดการน้ำด้วยแล้วก็มีแผนในการที่จะบริหารจัดการน้ำในเส้นคลองประเวศเพราะเราก็คุยกับสบในเขตพื้นที่เจ้าหน้าที่ชลประทานนะฮะชื่อสบก๊อฟ ซึ่งจะวางแผนกันใหม่ในการที่จะเอาน้ำเข้าในฤดูถัดไปเพราะเราทำไฟนี้เสร็จก็อาจจะไปทำอีกไฟหนึ่ง
นาปังทำไม่ได้น้ำมันเค็ม
ที่นี่ไม่ได้เลย
ปีที่แล้วสุดไวนะดูเลยปีที่แล้ว
อ่าใช่ใช่
ทำซีกนู้นซีกสวนไว้สามสิบไร่พอข้าวเริ่มตั้งท้องน้ำแห้งก็ทิ้งทิ้งไปก็ไอ้คนซื้อเขาก็จะเอามาเกี่ยวได้ไปแปดเกียนเท่านั้นนาสามสิบกว่าไร่ก็ยังทุนคืน
อ่า แล้วแล้วแล้วฝั่งนู้นก็หนองจอกเลยฮะ
ไหนต่อ ในนี้หมู่สามนู่นตกไปนกจอกนู่นคือไปเลยเลยว่าสามแยกไป
ไม่ ใช่ คือคือไฟที่แล้วเนี่ยคือเราเราก็ก็ต้องขออภัยว่าพอดีอ่าทางอ่าคนในชุมชนเนี่ยเขาแจ้งมา ทีนี้พอได้แจ้งปั๊บเราก็บอกตรงว่า มันก็ต้องอ่าเข้ามาช่วยเหลือกันทีนี้ก็เลย
กัน
ได้ได้ทราบข่าวใช่ไหมฮะที่สูบน้ำมาจากไอ้เส้นคลองไอ้พญาสมุทรเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผ่านไอ้ตรงหมู่บ้านหมู่หมู่แปดหมู่เก้า
มันมันมันจะไม่ค่อยมาตรงนี้หรอกน้ำ
ใช่
ทางละฝางทางสัมปดาษมันซึมน้ำเค็มมันซึมเข้ามาซึมเข้ามาก็บ่อปูนเขาเยอะ
ครับ ครับ
ก็เกิดเค็มขึ้น
ครับ นั่นก็คือเราก็มองนะครับว่าดีชั่วยังไงคือเราจะเข้ามาดูว่า มีความต้องการแบบไหนนาปังทำไหมเออถ้าตัดสินใจที่จะไม่ทำเราก็จะได้โฟกัสในจุดที่เขาทำ
บางบ้านเขาก็ทำกันเขากะทำนี่ ฝนจะไปเกี่ยวอีกสามเดือนเราไม่ทันแล้วอ่ะ
ครับ
นะหมดฝนหมดฝนก็โดนทีนี้
ครับ
เข้าแรงอ่ะถ้าน้ำในคลองทรุดวบไปก็เค็มแล้ว
ครับตอนนี้ ทาง ตัวผมเองเนี่ยนอกจากจะทำงานช่วยกับสสแล้วผมเป็นเลขากลุ่มผู้ใช้น้ำที่อำเภอราชสารแล้วก็ได้ ได้ได้ได้ประสานกันกับทางเขตบางน้ำเปรี้ยวในการที่จะคุยกับ East Water เขาจะทำสัญญากันล่าสุดเนี่ย
อีอีเขาดูจะหมด
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าเป็นเป็นข้อตกลงในการที่จะสูบน้ำเพราะว่าตอนนี้ปล่อย East Water สูบน้ำแบบนี้ไม่ไหว บ้านเราเนี่ยคือน้ำน้ำเค็มมันมาไว แล้วก็น้ำจืดก็หายเร็ว คือหายออกไปจากพื้นที่ไวครับเวลาในการวิดีโอก็จะหมดแล้วพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อประจวบครับ
พี่ประจวบอยู่หมู่สาม
หมู่สามประจวบวรรณสวัสดิ์บ้านอยู่ตรงเนี้ย
ของตำบลคลองประเวศ อ่าบ้านอยู่ตรงนี้ครับก็ทำอาชีพทำนาครับวันนี้ผมจักริดแก่นวงแล้วก็คุณสุเมธจิมพลีก็วิ่งรถวนอยู่แถวนี้ครับครับสวัสดีครับ